หกแปดไหมคะ อันนี้มาจากไหนอ่ะ
ก็ไซส์หกสิบแปดไงของพี่ก็
อันนี้หกสิบสี่
อ๋อ sorry
<laughs>
งั้นเอาไปอันนี้แล้วกันแกะยาก
นี่เลยหกสิบแปดนะคะ แม่ค้ามีให้คุณพี่เลือกชมทั้งหมด สี่แบบเหมือนเดิมนะคะ มีให้คุณพี่ชมสี่แบบเหมือนเดิม คุณพี่เอาเป็นวงไหนดีคะ แม่ค้าไม่ชิมตะกร้าเหรอ
ฮะ
ของพี่คนเมื่อกี้
พิมพ์แล้วไง
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเหรอ
ใช่ นี่เลยคุณพี่คุณพี่นะคะที่พี่จ๋าปาล์มพี่จ๋าปาล์มนะคะ เอาเป็นวงไหนดีแม่ค้ามีให้คุณพี่เลือกชมทั้งหมดสี่แบบ แบบล่างนะคะ วงล่างสองครับ สีเข้มกว่านี้มีไหมเนาะ ถ้าสีเข้มกว่านี้นะ เดี๋ยวแม่ค้าเอาให้ชมอีกวงหนึ่งสักครู่นะ อันนี้เขาจะเป็นแบบเขียวขาวแบบนี้เนาะ
โอ่ง
แล้วก็เป็นเขียวเข้มเนี่ยจะมีเป็น